เอาละครับชมกันต่อครับคู่ที่ 5 ของรายการครับระหว่าง โรงเรียนเทศบาลบ้านห้วยอ้อนะครับเจอกับนักของโรงเรียนบ้านปากกางนะครับมาดูรายชื่อผู้เล่นนะครับของโรงเรียนบ้านปากกางนะครับจะมีเบอร์ 1 น้ำมนต์ครับเบอร์ 2 วายุเบอร์ 3 อะตอมเบอร์ 4 ปังปอนเบอร์ 5 น้องต้นเบอร์ 6 น้องทามเบอร์ 7 น้องแท็กเบอร์ 8 น้องพีทเบอร์ 9 โชกุนเบอร์ 10 น้องเจมเบอร์ 11 น้องพอสเบอร์ 12 ภูผาเบอร์ 13 ยูโรเบอร์ 14 ภูริและเบอร์ 15 น้องอัดนะครับนี่คือผู้เล่นของปากกลางครับ ต้องบอกเลยนะครับว่าห้วยอ้อนี่ในนัดแรกนี่ก็เสมอกับทางด้านของเจ้าบ้านอย่างจรุนลองนะครับ 0-0 ครับในแบบที่โอ้โหสู้ชีวิตหนักมากนะครับตอนนี้มี 1 คะแนนครับส่วนปากการนัดนี้นัดแรกครับ ย้ำอีกทีว่า อ้าวเกินนะครับอ้าวเกินครับ7 คนนะครับบอล7 คนครับ7 คน ชมต่อครับคู่ 5 ครับเริ่มครับ เตะไปติดครับ ว่ากันต่อครับโอ้โหตัวเล็กมากเลยครับเบอร์ 10 ครับน้องเจมส์นะครับ นี่ครับ วันนี้เป็นบอลรุ่น U12 ก็แถวประถมนะครับบอลประถมครับวันนี้ ไปแล้วครับพยายามจะงานขึ้นไปครับแต่อย่าลืมว่าตรงนั้นมันเป็นน้ำนะครับมันเล่นยากครับน้ำนะครับ ถ้าต่อบอลปกติแล้วมันจะติดครับ ไปต่อครับนี่ครับมาแถวตรงแห้งดีกว่าครับนี่ครับมาตรงแห้งดีกว่าครับ ไปแล้วครับโอ้โห ฟาวได้ฟรีคิกครับห้วยอ้อ เอาละครับฟรีคิกครับ ห้วยอ้อครับ ไปต่ออารับบอลไว้ได้นะครับ ผู้รักษาประตูก็เบอร์ 1นะครับน้ำมนต์เตะขึ้นมาครับ ต้องขออภัยสำหรับน้องๆห้วยอ้อด้วยนะครับเนื่องจากว่า ด้านหลังนี่ไม่มีเบอร์เสื้อนะครับก็เลยทำให้เราไม่สามารถที่จะรู้ได้ครับว่าน้องคนนี้ชื่ออะไรนะต้องขออภัยด้วยนะครับ อ้าวฟาวครับ โอ้เจ็บเลยครับ ช่องไฟตรวจแล้วนะครับช่องไฟตรวจเรียบร้อยครับ บ้านแม่จองไฟนะครับบ้านแม่จองไฟ เอาละครับโอ้ต้องเรียกครับเรียกทีมงานครับ เอาละครับ นี่เป็นคู่ที่ 5 ของรายการนะครับ อย่าลืมนะครับเปลี่ยนตัวเปลี่ยนกลางสนามนะครับ รีบเข้าเลยนะ ร้อยเพื่อนออกก่อนนะร้อยเพื่อนออกก่อนนะถึงจะเข้าไปได้นะครับ เพราะถ้าเกิดว่าไป รายการใหญ่ๆขึ้นเนี่ยบางทีรีบเข้าไปเนี่ยโดนใบเหลืองเลยนะ อันนี้เรื่องจริงนะครับที่ผ่านมาเราก็เคยเจอกรณีแบบนี้มาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งรีบเข้าไปนะครับรอให้เพื่อนออกมาก่อนนะครับแต่ว่า ในกรณีที่แบบว่าออกจากข้างสนามนี่ก็สามารถเข้าไปได้ครับแต่ต้องมาที่กลางสนามก่อนนะครับสำหรับผู้เล่นที่จะเปลี่ยนตัวนี้ต้องเปลี่ยนที่กลางสนามนะครับส่วนถ้าเกิดว่าจะ อยู่ตรงไหนนะครับถ้าจะอยู่ตรงข้ามนะครับก็ออกด้านข้างได้นะครับ ฟาวนะครับ ก็ได้ฟรีคิกต่อเนื่องเลยนะครับสำหรับห้วยอ้อครับ ไปต่อครับ นี่ครับเตะขึ้นมาครับ ก็ไม่มีอะไรครับออกหลังไปครับจังหวะนี้ อุ้ยโคนหรือเปล่าอะเข้าตา ไม่เป็นไรครับ รู้สึกจะระคายเคืองตานิดนึงนะฮะ อะตอมครับส่งมาเบอร์10ก็น้องเจม เอาละครับเจมครับ นี่ครับเจมส่งมา เอาละครับมาที่โชกุนครับ ติดน้ำครับแถวนั้นมันติดน้ำครับ ไปต่อครับ นี่ครับ โอ้โหไปลำบากครับเพราะมันติดน้ำครับ ไปต่อครับเตะขึ้นมาครับ งัดบอลมาครับมงไปทีหนึ่ง เอาละครับ ลุยต่อครับ นี่ครับ มันติดไปติดมานะครับกลางสนามครับอย่าลืมครับกลางสนามครับใครจะเปลี่ยนตัวนะครับ รับบอลไปได้ครับ เตะขึ้นมาครับ ไปต่อครับ ไปแล้วครับไปแล้วครับเย่ไปเย่เย่ไปเย่เย่โอ้โห เฉียดไปนิดเดียวครับนิดเดียวครับน้องฮอต เปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัว ต้องบอกว่าห้วยอ้อนี่ มีทั้งผู้ชายผู้หญิงนะครับผู้หญิงนี่จะเยอะหน่อยนะครับสำหรับทีมห้วยอ้อครับ นี่ครับเตะขึ้นมาครับ เอาละครับไปต่อครับอารับบอลไม่ได้ครับ หวดเข้าไปครับ เอาเลยครับ เอาไปต่อครับไปต่อครับนี่ครับมาที่ โชกุน โชกุนอ้าวโดนแย่บอลไปไปแล้วไปแล้วเอาไปต่อครับไปต่อครับนี่ครับ ติดกันไปมาครับ โชกุนโชกุนไปต่อโชกุนมีเพื่อนรออยู่เย่ไปเย่เย่ไปเย่เย่ติดเซฟ เอเคเนก็ออกหลังโอ้ย โอ้น้องพรครับเฉียดไปเฉียดมาครับโอ้โห ยังไม่ได้ครับ เอาละครับเริ่มลุยกันแล้วครับคู่นี้ครับเริ่มลุยกันแล้วครับ เตะขึ้นมาครับ ไปต่อครับ นี่ครับ วันนี้กิจกรรมจะเยอะหน่อยนะครับวันนี้กิจกรรมเยอะมากครับนอกเหนือจากฟุตบอลนี่ก็จะมีตลาดนัดวิชาการด้วยนะครับแล้วก็รวมไปถึงนะครับมีกิจกรรมภายในห้องประชุมด้วยนะครับวันนี้ก็จะมี การประกวดเยอะแยะมากมายนะครับก็ใครที่อยู่บริเวณตรงนี้ก็ไปดูกิจกรรมสนุกๆกันได้นะครับตลอดทั้งวันเลยนะครับ ในขณะที่ฟุตบอลก็เช่นเดียวกันครับวันนี้ก็มีด้วยกันถึง16คู่ครับคู่นี้เป็นคู่ที่5ของรายการนะครับ เอาละครับเตะโอ้โหติดน้ำครับออกหลังไว้เลยครับช็อตนี้ เตะขึ้นมาครับไปต่อเอาแดดมาแล้วครับตอนนี้ไปแล้วครับในขณะที่ปากกลางยังคงลุยต่อครับ ล่าสุดนี้ปากกลางมาโชว์ผลงานดีวีโซนก็คือฟุตซอลกีฬานักเรียนประจำจังหวัดและอำเภอนะครับไปฟุตซอลนะครับล่าสุดนะครับแต่คราวนี้ครับมาดูในแบบฟุตบอลกันบ้างครับสำหรับปากกลางครับ เอาละครับไปแล้วครับไปได้บ้างล้มกันไปได้ฟาวครับแต่เป็นฟาวของห้วยอ้อครับ ไปต่อครับ นี่ครับเตะขึ้นมาครับเกี่ยวบอลไว้ก่อน ต่อบอลกันไปมาครับ นี่ครับ เอาหวดเข้าไป เอาเลยไปเอาไม่ถึงครับติดน้ำก่อน เอาเตะไปไม่ได้เอาระวังครับโอ้โหนี่ครับพร้อมโชกครับพร้อมโชกได้ทุกเมื่อ ไปต่อครับ นี่ครับไปแล้วครับติดครับ เอาละครับ เอาละครับหวดเข้าไปนี่ครับ เอาเลื่อนเลื่อนเลื่อนรอเลื่อนรอเลื่อนโอ้โห เอาเลื่อนเลื่อนไปไปต่อครับเตะขึ้นมาเย่ไม่ยิงยังไม่ได้ยิงรับบอลไปก่อนครับ น้องน้ำมนต์ ตามต่อครับท่านผู้ชม นี่ครับ คืนหลังเอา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 โอ้ยอย่านะครับอย่าครับ อย่าประมาทครับทางฝั่งของปากกาครับเพราะอย่าลืมว่าวันนี้บอลมันติดน้ำได้นะครับ ไปแล้วครับโอ้โห ไปต่อครับเตะไปติดน้ำครับโอ้โห นี่แหละครับมันติดน้ำครับ เอาไปต่อลื่นครับ สนามลื่นได้ครับวันนี้ ทำท่าว่าสนามจะเปลี่ยนสีด้วยนะครับตอนนี้ ไปต่อครับ อ้าวไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับบอลหยุดให้ครับรับบอล โอ้ย นี่แหละครับวันนี้การเล่นบอลมันก็ไม่เหมือนกับตอนซ้อมที่ผ่านมาครับซ้อมดีแค่ไหนครับมาเจอสนามปราบเซียนนี่ นี่เอา
ไปฟาวยังอย่างนั้น
ไม่ เป็นฟาวครับเป็นฟาว
โอ้ยนี่สอนจะได้นะมึงอ่ะ
โอ้ย
ได้เปรียบ
เอาไปต่อครับเตะขึ้นมาครับ โอ้โห นี่แหละครับวันนี้ เจอสภาพสนามนี้เข้าไปครับ
เลี้ยงเอาไปหา
อย่างที่บอกครับอย่างที่พูดกันมาประจำครับสนามปราบเซียนหมดเวลาครึ่งแรกแปลว่ายังทำอะไรกันไม่ได้ครับบ้านห้วยอ้อกับปากกลาง0-0ครับตามกันต่อครึ่งหลังครับคู่ที่5ของรายการนะครับส่วนคู่ต่อไปนี่ก็ warm up รอได้เลยนะครับ ระหว่างแม่ตองไฟกับ ระเบียบพิทยานะครับเอาละครับส่งไปต่อครับอีก10 นาทีครับ
เพราะว่าผักใบ
มาลุ้นกันว่าจะมีสกอร์เกิดขึ้นหรือไม่ครับคู่นี้ครับ
ต้องอันนั้น
ห้วยอ้อลองยิงไปติดครับ
เดี๋ยวสามอันนั้นเดี๋ยวมู
เอาละครับไปต่อครับ เอา นี่ครับคู่ที่5ครับในขณะที่แดดออกครับ ไปแล้วครับ ลุยต่อครับโอ้โหกองเชียร์ก็ลุ้นกันเต็มที่ครับเตะครับโปรเสน่ห์ของพระเด็กโอ้โหรับบอลไปได้แล้วครับ ลุ้นกันตื่นเต้นสนุกสนานนะฮะใครไม่เคยดูบอลเด็กนี่วันนี้มาดูครับเพื่อจะติดใจโอ้โห วืดครับ เตะวืดครับติดว้าวครับว่าอย่างนั้นครับวืดนะฮะ ไปต่อครับ ไปแล้วครับอารับบอลครับ หวดขึ้นมาครับ ไปต่อครับ เอาแล้วเอาไปแล้วเย่ไปเย่เย่โอ้โห โก1-0นะครับ โดยหมายเลข9นะครับโชกุนครับจาก ปากกลางครับ 1-0 เอาแล้วปากกลางเอาจนได้ครับ ไปต่อครับท่านผู้ชม แต่ขึ้นมาครับ เอาแล้วครับปากกลางครับ ลุยต่อครับ ไปแล้วครับเอาอีกแล้วครับเอาอีกแล้วครับโอ้โห นี่ครับพอสนามเริ่มแห้งปุ๊บนี่การยิงไกลก็เริ่มมาแล้วครับตอนนี้บอลครับบอล มาเลยครับบอลมาเลย มาแล้วครับบอลมาแล้วติดน้ำตรงนี้
ขออนุญาตพี่ BEWZONE นะวันนี้นอกจากถ้วยรางวัลนะทุกทีมที่ผ่านเข้าไปในรอบ 4 ทีมแล้วก็ถ้วยเอฟเอครับ เรามีเหรียญรางวัลให้กับนักกีฬายอดเยี่ยมนะผู้รักษาประตูยอดเยี่ยมนักเตะยอดเยี่ยมด้วยนะครับขอบคุณ ผู้เล่นมารยาทดีนะครับ ผู้จัดการทีมยอดเยี่ยมนะครับ4รางวัลนะครับขอบคุณฝ่ายจัดการแข่งขันครับโรงเรียนอนุบาลจรูญรองรัตนาคารครับพบกับพี่ BEWZONE ต่อครับ
โอ้โหวันนี้รางวัลเพียบเลยนะทำผลงานกันให้เต็มที่ครับไปต่อครับอ้าวยังไงครับโอ้โหไปต่อนี่ครับห้วยอ้อครับต้องหาประตูตีเสมอให้ได้ได้เต็มมุมครับห้วยอ้อ ตอนนี้ประชาชนก็เริ่มทยอยกันมาแล้วนะครับเข้ามาชมกันได้ครับวันนี้
อากาศดีอ่ะวันนี้
เข้ามาชมกันได้นะครับวันนี้ครับก็ถือว่า1วันครับ มาดูได้ครับที่โรงเรียนอนุบาลจรุนรองครับใครอยู่ละแวกใกล้เคียงนะครับใครอยู่ใกล้ๆนะ ถ้าใครมาไม่ถูกก็อยู่ใกล้กับที่ว่าการอำเภอรองครับง่ายๆเลยครับโรงเรียนอยู่ข้างๆครับ เอาไปแล้วครับนี่แหละครับมนต์เสน่ห์ของบอลเด็กครับและเชื่อว่าเดี๋ยวคู่จรุนรองปุ๊บนี่กองเชียร์น่าจะแน่นสนามนะ ต้องติดตามครับแข่งอีกทีก็คู่9เลยนะครับจรุนรอง แข่งที่คู่ที่5นะครับ เอาไปแล้วไปแล้วตอนนี้ ว่ากันต่อครับเอาแย่งได้แย่งได้ครับไปต่อโดนเคลียร์ไปเตะโอ้ยเตะโอ้ มาทั้งบอลมาทั้งน้ำเลยนะตอนนี้ เตะอ้าวไม่ใช่สิครับทุ่มบอลนะ ออก เอาละครับ เริ่มสนุกสนานกันแล้วครับตอนนี้ ทุ่มบอลมา โอ้โหนี่ครับ วันนี้ก็ มาอยู่อำเภอลองครับ ก็การเดินทางนี่ไม่ถึงชั่วโมงถึงครับไม่ถึงชั่วโมงนี่ถึงเลยครับอำเภอลองครับง่ายๆครับ แย่งได้ครับไปต่อครับเอาโชกุนไปไม่ได้ครับ ไปแล้วไปแล้วติดโอ้โหมันติดน้ำครับโอ้โหไปแล้วไปแล้วทำอย่างไรเปิดไม่ติดครับ ออก เตะมุม เอาละครับว่ากันต่อครับเตะขึ้นมาก็ติดครับ ไปต่อครับไปต่อครับนี่ครับมาแถวนี้ติดน้ำครับมาแถวนี้ติดน้ำครับ ทีมงานที่แบบว่าเคลียร์ทางฝั่งนู้นครับมาเคลียร์ตรงนี้ด้วยนะครับ เอาละครับไปต่อครับ นี่ครับตรงนี้ครับไปแล้วโอ้โหติดนะ โดยรวมนี่ตรงนั้นน้ำก็ออกไปเยอะแล้วครับสูบน้ำกัน วุ่นเลยฮะ เอาไปต่อครับ โอ้โหวันนี้โอ้ยติดน้ำโอ้โหไปแล้ว ยังไงดี ลุยต่อครับ ออกหลัง
ก็เด็กๆนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับใน ไลค์นะครับ BEWZONE Channel นะครับช่วยเหลือกันนะครับพี่เคนนะครับตากล้องนะครับโอ้ขอบคุณพี่ชายมากครับครูมีนนะครับหาร่มให้แกหน่อยก็ได้นะครับ One Man Photo ตรงนู้นนะครับหาร่มเป็นเก้าอี้แล้วก็ร่มนะครับ one hand นะครับ เป็นตากล้องประจำทีมแพร่ยูไนเต็ดของเรานะครับแล้วก็กีฬาในจังหวัดแพร่เรานะวันนี้เรามีทั้งกล้องถ่ายรูปนะครับสวยๆแล้วก็ไลฟ์สดจากพี่ BEWZONE นะครับขาประจำในจังหวัดแพร่นะครับครับพบกับพี่ BEWZONE ต่อครับ
ครับก็สำหรับรูปภาพนะครับให้ไปติดตามที่ Facebook ของ One Hand Photo นะครับซึ่งเชื่อว่าตอนนี้พี่เคนก็กำลังแบบว่าคัดรูปกันอยู่นะครับพี่เคนก็จะแบบว่าลงรูปให้ได้ติดตามกันนะครับอย่าลืมทีมงานช่วยดูแลพี่เคนด้วยนะครับตรงภาคสนามนะครับ เอาละครับชมกันต่อครับ นี่ครับ นี่ครับ ไปต่อครับ วันนี้ครบเลยนะครับทั้งรูปภาพทั้งไลฟ์สดนะครับถ่ายทอดสดนะครับวันนี้ครับ เอาละครับ ติดน้ำมันติดน้ำครับโอ้ยเล่นยากครับไปต่อครับ แก้ไขสถานการณ์กันไปครับตอนนี้ติดน้ำครับเอาบอลมันหยุดครับ ต้องวิ่งเข้าหาบอลครับ โอ้ถ้าเกิดว่าส่งบอลไปแถวนั้นมันก็ติดน้ำมาอยู่ตรงนั้นแล้วตอนนี้ นี่ครับไปแล้วครับ ติดน้ำมันไปไม่ได้ครับ ฟุตบอลนะครับไม่ใช่โปโลน้ำนะครับโอ้โหวันนี้เหมือนโปโลน้ำเลยนะครับ เอาไปต่อครับ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วโอ้โหไปไม่ได้เอาไปได้อยู่ ไปได้อยู่ เคลียร์ทิ้งครับไม่ออกไม่ออกไม่ออกเอาไปต่อครับไม่ออกโอ้โห เอา ลุยต่อครับ นี่ครับเตะเข้าไปครับ มืดเอาไปแล้วโชกุนเปิดไปไม่มีใครซ้ำครับ หวดทิ้งไปทีหนึ่ง คู่ต่อไปเตรียมความพร้อมที่ข้างสนามในเวลานี้ได้เลยนะครับคู่ต่อไปเตรียมตัวความพร้อมที่ข้างสนามครับระหว่างระเบียบพิทยากับบ้านแม่ตอกไฟครับเตรียมตัวความพร้อมที่ข้างสนามเวลานี้ได้เลยครับ ตอนนี้ ทางฝั่งของปากกลาง 1-0 นะ เอาละครับไปต่อครับ ตอนนี้ยัง 1-0 นะที่ยิงเข้าไปเมื่อ ช่วงต้นครึ่งหลังนี่ก็จะเป็นน้อง โชกุนนะครับ ไปต่อนะครับ โอ้ต่อไปเตรียมความพร้อมที่ข้างสนามเลยนะครับระหว่างระเบียบพิทยากับทางด้านของโรงเรียนบ้านแม่ตอกไฟนะครับรู้สึกบ้านแม่ตอกไฟมาข้างผู้บรรยายแล้วตอนนี้ครับ ระเบียบพิทยาอยู่ไหนครับมาได้เลยนะครับเวลานี้ครับมาได้เลยครับ อ๋อตรงนู้นแล้วครับโอเคครับตรงนู้นแล้วครับ เอาละตอนนี้ทีมงานย้ายจุดนะมาจุดนี้ครับ เตรียมสูบน้ำออกครับ เตะขึ้นมาครับ คู่ต่อไปก็เตรียมให้พร้อมเลยนะครับทั้งนักเตะทั้งกรรมการที่ว่าเดี๋ยวจบปุ๊บต่อเลยนะครับ เตรียมพร้อมได้เลยนะครับ เอา โอ้ยเต็มแข้งครับโอ้ยเจ็บเลยครับ โอ้ยเหมือนเจาะยางนะครับไม่ได้นะครับ
ลูกนี้ ขอโทษกันนะไม่ได้ตั้งใจนะบอล โฟโล่เท้าไปนะครับ
ก็ เตะเจาะยางไม่ได้นะสนามฟุตบอลครับไม่ใช่มวยไทยพลังใหม่ครับ เอาละครับไปต่อครับ เอาใครจะเปลี่ยนตัวเอา ไปต่อครับ นี่ครับเตะเข้าไปครับตอนนี้เอาลุยกันแล้วครับเอาติดน้ำครับติดน้ำมาตรงนั้นนะครับเอาหวดเข้าไปครับ โอ้โหตอนนี้ครับเริ่มจะมีกลองมาแล้วนะฮะตอนนี้ครับ เอาละครับไปต่อครับ ลุยต่อครับไปแล้วครับโชกุน โชกุนโอ้โหอย่าไปไม่ได้ครับเอาลุยต่อครับ ถ้าเกิดปากกาชนะนี่3แต้มนะครับก็เรียกว่า มีโอกาสลุ้นเข้ารอบได้เลยนะครับ แต่ว่าในนัดสุดท้ายนี่ต้องไปเจอกับจรุนรองเจ้าบ้านนะครับในคู่ที่9นะครับ นี่ครับมันติดน้ำครับแถวนั้นมันติดน้ำครับ โอ้โหเอาไปต่อครับไปต่อครับ เล่นยากนิดนึงครับหมดเวลา เป็นอันว่าโรงเรียนบ้านปากกาก็เฉือนชนะโรงเรียนเทศบาลบ้านห้วยอ้อไป1-0ครับ